สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunnerขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปตลาดซื้อขายนักเตะ ข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันที่ 25 กันยายน 2563 มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ 2 กองกลาง Arsenal ลงเล่นให้กับทีมปืนใหญ่นัดสุดท้ายไปแล้ว สื่อชื่อดังอย่าง Sky Sport ออกมาเปิดเผยว่า ทั้งเมซุตโอซิลและเมตโอเกนดูซี่ดูเหมือนว่าจะลงเล่นเกมนัดสุดท้ายในสีเสื้อของ Arsenal ไปแล้ว โดยทั้งสองคนไม่มีชื่อในทีมเลยนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี้ ส่วนทางเมตโอเกนดูซี่ที่มีสัญญาถึงปี 2022 ไม่มีชื่อเลยนับตั้งแต่ก่อปัญหาในเกมที่เจอกับไบรตันเมื่อเดือนมิถุนายน ดูเหมือนทั้งสองคนจะไม่ใช่ผู้เล่นที่อาร์เตต้าจะนำมาใช้ในฤดูกาลนี้ครับผม สังเกตได้จากแม้กระทั่งเกมลีกครับที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ที่เป็นรายการที่มีความสำคัญน้อยที่สุด ก็ยังไม่ถูกส่งลงเป็นตัวจริงครับ ทั้งรายชื่อตัวสำรองก็ไม่มีครับผม รอดูความชัดเจนต่อไปครับ ไปดูประเด็นถัดไปเลยครับ โอบาเปิดเผย 2 สิ่งที่ทำให้อยู่กับ Arsenal ต่อไปในฤดูกาลนี้ ปีแอร์ เอมิริก โอบามายองกองหน้ากัปตันทีม Arsenal ที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปอีก 3 ปี เป็นการยุติข่าวลือการย้ายทีมของเขา และเคลียร์อนาคตที่คลุมเครือมานาน โอบามายองให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport ว่า 2 สิ่งที่ทำให้ผมอยู่กับ Arsenal ต่อไป อย่างแรกก็คือมิเกล เตต้า หลายอย่างมันมีทิศทางที่ดีขึ้น และปรัชญาใหม่สำหรับเรา ผมคิดว่ามันสำคัญ เพราะมันเข้ากับการเล่นของผม และผมรู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาไปกับเขาได้ ผมคิดว่านี่คือปัจจัยสำคัญ และอีกอย่างก็คือความรักที่ผมได้รับจากแฟนบอล และทั้งสโมสร ทุกคนดูแลผมดีมากๆ จริงๆแล้วผมก็มีข้อเสนอและโอกาสอื่นเช่นกัน แต่ผมไม่มั่นใจเลยว่าเมื่อผมย้ายทีมออกไปแล้ว ผมจะได้รับความรักแบบเดียวกันนี้หรือไม่ ดังนั้นผมรู้สึกว่าผมอยู่บ้าน และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยู่ต่อ เรามีการพูดคุยกันระหว่างช่วงล็อกดาวน์ และเราควรจะคุยเกี่ยวกับเกม และเขาก็บอกว่าโอเคลืมมันซะ เรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับอนาคตกันดีกว่า และเขาก็ถามว่าต้องการที่จะทำอะไร ผมก็ตอบว่าผมรู้สึกดีตั้งแต่คุณเข้ามา ผมพัฒนาขึ้น และปรัชญามันดีมากๆ ดังนั้นผมต้องการอยู่ต่อ และเขาก็บอกว่าแน่นอนถ้านายอยู่ต่อ นายจะเป็นตำนานของสโมสร แต่แน่นอนว่านายสามารถย้ายออกไปได้ และไปคว้าแชมป์กับทีมใหญ่ๆได้เช่นกัน แต่ผมคิดว่านายสามารถสร้างตำนานได้ที่นี่ ในสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ นี่เป็นเหมือนข้อความที่กระแทกใจผม และหลังจากที่เราคุยกัน ผมโอเค มันชัดเจนมากสำหรับผม และทำให้ผมต้องการอยู่ต่อ และนั่นก็คือเหตุผลทั้งหมด ก็เป็นการเปิดเผยนะครับ 2 สิ่งที่ทำให้โอบาเมยองอยู่กับทีมต่อไปนะครับ ข้อหนึ่งก็คือมิเกล เอต้านะครับที่เสนอโปรเจกต์เสนอแผนงานให้กับโอบาเมยองว่าจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับผมและทีมจะมีทิศทางเดินหน้าไปทางไหนนะครับ ปัจจัยที่ 2 ก็คือเรื่องของแฟนบอลนะครับที่โอบาเมยองบอกว่าเขาได้รับความรักจากแฟนบอลมากมายนะครับผมทั้งเรื่องการดูแลการให้กำลังใจจากแฟนบอลนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราสามารถเซ็นสัญญาโอบาเมยองได้อีก 3 ปีนะครับผม ไปดูประเด็นถัดไปเลยครับ ลืออาร์เซนอลต้องการดึงจอร์จินโญ่หรือคูตินโญ่มาเสริมแกร่งในตำแหน่งแดนกลาง สกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจในการดึงตัวจอร์จินโญ่กองกลางเชลซีหลังพวกเขายังพยายามหามิดฟิลด์คนใหม่เข้าสู่ทีมอาร์เซนอลหมายตาอาเซียมูอาของโอลิมปิกลียงและทางโทมัสปาเตของแอตเลติโกมาดริดเอาไว้สำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังอ้างว่าตอนนี้จอร์จินโญ่กลายเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของทางมิเกลเดต้ากุนซือหนุ่มของทางปืนใหญ่แล้ว โค้ชชาวสเปนเคยเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนที่ต้องการดึงตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีมาจากนาโปลีในปี 2018 อย่างไรก็ตามจอร์จินโญ่เลือกย้ายไปร่วมงานกับมาริโอซารีที่เชลซีแทนและก็ยังคงเป็นตัวเลือกภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ด แข้งวัย 28 ปีรายนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรกของฤดูกาลนี้แต่ก็ต้องเจอการแข่งขันการแย่งตำแหน่งตัวจริงที่เข้มข้นโดยมีทางเอ็นโกโล กองเต้ มาเตโอ โควาซิชรวมถึงบิลลี่ กิลมอร์ที่เล่นบทบาทเดียวกับเขาได้ซึ่งแตกต่างจากอาร์เซนอลตัวเลือกในตำแหน่งแดนกลางณเวลานี้มีความแข็งแกร่งน้อยกว่าทางเชลซีหลังจากนักเตะอย่างลูคัส ตอเรล่าและเมเตโอ เกวนดูซี่ไม่ใช่ตัวเลือกแรกภายใต้การคุมทีมของมิเกลเดต้าจอร์จินโญ่นั้นย้ายเข้าสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 7 ล้านปอนด์ โดยผ่านการลงสนามไปแล้ว 100 นัดและยิงได้ 10 ประตู อีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับคูตินโญ่นะครับสื่อชื่อดังแดนสเปนอย่างสปอร์ตรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกลับมาให้ความสนใจในการดึงคูตินโญ่มาเพิ่มมิติในแนวรุกให้กับทีมก่อนหน้านี้ทางอาร์เซนอลก็เคยติดต่อขอยืมตัวคูตินโญ่มาร่วมทีมแต่หลังจากที่บาร์ซ่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมโดยเป็นโรนัลด์ คูมันนะครับทำให้อนาคตของคูตินโญ่กลับมาสดใสอีกครั้งอย่างไรก็ตามข้อมูลล่าสุดจากทางเดวิดออนสตีนออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลมีเป้าหมายในตำแหน่งแดนกลางที่ชัดเจนก็คืออยากจะได้ตัวโทมัสปาเตหรือแม้กระทั่งอาเซมูอามาร่วมทีมนะครับแต่ก็มี list รายชื่อแข้งสำรองไว้นะครับถ้าอาร์เซนอลไม่สามารถดึงตัวปาเตหรือแม้กระทั่งอูอาเข้ามาร่วมทีมได้นะครับ ถ้า list รายชื่อในตำแหน่งกองกลางที่อาร์เซนอลสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมามีทั้งฟิลิเป้ เอเดอร์สัน วิลฟริด ซาฮา คูตินโญ่และล่าสุดก็เป็นจอร์จินโญ่นะครับแต่2รายชื่อที่ผมพูดไปอย่าง ฟิลิเป้ เอเดอร์สันหรือแม้กระทั่งวิลฟริด ซาฮา เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางก็จริงแต่ตำแหน่งที่ถนัดของทั้งสองคนน่าจะเป็นในตำแหน่งปีกมากกว่าครับผมถ้าอาร์เซนอลต้องการมิดฟิลด์ในตำแหน่งกองกลางชื่อของจอร์จินโญ่แล้วก็ทางคูตินโญ่น่าจะเหมาะสมมากกว่าครับผม รอดูกันต่อไปนะครับสถานการณ์มิดฟิลด์ของอาร์เซนอลครับ เก็บตกประเด็นสุดท้ายนะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมาในศึกคาราบาวคัพรอบที่3นะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะทางลินคอล์นซิตี้ด้วยสกอร์7-2 เท่ากับว่าอาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลทั้งในเกมลีกและก็ในศึกคาราบาวคัพรอบที่4เลยครับ ก็เต็มที่ครับนัดนี้สู้ๆกันครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารที่ผมจะมาเสนอกันในวันนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเรื่องของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Gunnerขยี้ข่าวช่องนี้ด้วยนะครับผมวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ